แสงจันทร์สีซีดลอดผ่านช่องหน้าต่างที่ผุพังของบ้านร้างหลังใหญ่ เสียงลมพัดหวีดหวิว ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่โหยหวน ชวนให้ขนลุกซู่ไปทั้งแผ่นหลัง ผมกับเพื่อนๆอีกสามคน ตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ เพราะความคึกคะนองของวัยรุ่น แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในตัวบ้าน บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความเย็นเยียบที่ไม่ได้มาจากลมภายนอก เข้าเกาะกลุ่มกาย ราวกับมีใครกำลังจ้องมองมาจากทุกมุม สายที่กองอยู่บนพื้นบ้านถูกรบกวนเป็นทางเดิน ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ก้าวเข้าไปที่ไหนเลย แล้วก็มีเสียงดังแกรกกรากเบาๆมาจากชั้นบน มันไม่ใช่เสียงหนูแน่นอน มันหนักกว่านั้น เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังลากอะไรบางอย่างมาตามพื้นไม้เก่าๆ เราสามคนหันมองหน้ากันอย่างหวาดหวั่น แต่ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปในความมืด ลึกเข้าไปในโถงกลางบ้าน บนผนังที่เต็มไปด้วยคราบราดำ มีรอยอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนถูกขีดเขียนด้วยเล็บคมๆ เป็นรูปทรงประหลาดประหลาดที่มองแล้วปวดตา อากาศเริ่มอึดอัดจนแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเอง ประตูบานใหญ่ที่ปิดสนิทอยู่ตรงหน้า ก็ค่อยๆ แง้มเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดที่ดำสนิทกว่าเดิม มีเงาสีดำทึบขยับอยู่ภายใน แสงไฟฉายที่ผมถือสั่นคลอนด้วยความกลัว ผมเห็นดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่ง จ้องตรงมาที่ผมจากความมืดนั้น มันเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นที่ไม่มีวันดับสูญ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัวผม แกเข้ามาในบ้านของข้า ไม่มีใครเคยออกมาจากที่นี่ได้ ผมรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ ไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้อีกแล้ว ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่กำลังก้าวเข้ามาหาพวกเราจากทั่วทุกทิศ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเราสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่รดต้นคอ บ้านร้างหลังนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เราคิด มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เฝ้าดูมันอยู่เสมอ และมันไม่ชอบใจเอามากๆ ที่มีใครบังอาจเข้ามาในเขตของมัน ตำนานผีเฝ้าบ้านนั้นเป็นเรื่องจริง และคืนนี้เราอาจจะเป็นบทพิสูจน์บทต่อไปที่เพิ่มเข้าไปในเรื่องเล่าของมัน